สวยไม่ธรรมดานะทุกคน หัวดวนลงน้ำไปเลยนะครับ ตรงนี้ โอ้ตรงนั้นเห็ดเผิงวะนั่น เจออะไรน่ารักน่ารักนี่สองดอกจ้ะ ขาลายนะทุกคน โอ้โหเห็ด อีกดอก แก่แท้ อย่างงามอย่างงาม โอ้อ้วนมาก หัวก็ขึ้น โอ้ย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  น่ารักมากค่ะ เห็ดเพิ่งค่ะแบบน่ารักตะมุตะมิเลยนะ โอ้โห โอ้โหเห็ดนางงามเลยค่ะ เห็ดนางงามเลยนะทุกคน สวยมากสวยมาก สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เข้าป่ากันค่ะไปหาเห็ดกัน จักสิได้หยังมาเบิ่งกันค่ะมานี่เร็วเร็ว come come มาแล้วหวัดดีเร็วมามา come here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  ลูกเด็ก come โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ปะเฮา ครับ ข้างในนู้นเห็นไหมโล่งๆนะเขาเป็นเขาตัดป่าจ้ะ อ๋อมันเจ้าบงบูเบอรี่ต้นนี้ ใหญ่และดกมาก ใหญ่และดกแบบดกแบบสุดๆอ่ะ ใหญ่แบบอลังอ่ะ โอ้โห แล้วก็ป่าแถวนี้ก็ค่อนข้างดกนะทุกคนนะ อืมหวานน้ำ เยอะเลิศมาก ผึ้งขาลายนะทุกคน สามดอกกันเลยทีเดียว ไหม เนี่ย หนึ่งดอกสองดอกสามดอกมึงดูได้จักดอก อืมขาอวบอยู่นะ แม่งประมาณนี้กะแล้วแต่เลยค่ะแม่ขวัญกินอยู่ แต่ว่าดอกนี่ ดอกนี่คือสิบ่ได้เบิ่งอีกดอกเด้อ อือหือโอเคอยู่ ได้สองในสามนะจ๊ะ สองดอกเด้อ โอ้นี่ดอกหนึ่งเน่าไปเรียบร้อย อันนี้เนื้อเขาจะค่อนข้างแข็งนะ ขูดกะขูดกะง่ายค่ะ ดอกนึงค่ะ ตุบปุ๊เลย นู้นดอกนึงค่ะ อย่างงามอย่างงาม โอ้อ้วนมาก อ้วนมากเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย นี่ไง อ้วนสุดอ้วนสุด อุ้ย โอ้เห็ดเพิง เห็ดเพิงเห็ดเพิงว้าย หัวก็ขึ้น โอ้ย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  น่ารักมากค่ะ เห็ดเพิงค่ะแบบน่ารักตะมุตะมิเลยนะ โอ้โห โอ้โหเห็ดนางงามเลยค่ะ เห็ดนางงามเลยนะทุกคน สุดๆอ่ะ สวยมาก อืม สวยมากสวยมาก นี่เห็ดไข่นะทุกคน เฮ้ยดึงก็ขาดแม่ขวัญนี่แหละดึงขาด พี่ดอกหนึ่ง หนุยขาวจั๊วะ เห็ดไข่นะ เห็ดไข่ฝรั่งที่ไม่หอมเหมือนเห็ดไข่บ้านเรานะจ๊ะ มาแล้วลูก โอ้ โอ้ สะพานข้ามแม่น้ำนะจ๊ะ แบบ น่ารักอ่ะ ก็ เห็ดไข่อีกดอก จะชื่นๆนะคะมื้อนี้เพราะว่า ฝนตกเมื่อวานนะ ฝนตกเมื่อวานค่ำๆค่ะ เห็ดอะไรเห็ดอะไรเห็ดแครอทนะจ้า เห็ดแครอทนะทุกคน นะเห็นไหม เขาจะสีสมๆนะเห็ดแครอท คือแครอทนี่แหละ ไง ยางเขาเนี่ยยางเขาก็จะสมๆนะ ก็ออกสีส้มๆ ปกติเขาขึ้นเป็นหมู่คณะนะคะ อันช่วงนี้บ่ปกติ หลายเติบแล้วนะหลายเติบแล้วนะ นนดอกหนึ่ง ขาลายค่ะขาลาย ขาลายที่แบบว่าตุปุน่ารักมากอ่ะ ชุดๆน่ารักชุดๆ หัวสีน้ำตาลนะซุ้มเนี่ย
ทำอะไร ลงไปเรื่อย สั้น สั้นกิ่งดิ่งดอก
เห็ดเผิงเขาไง ป่วยขึ้นมาเลยค่ะสองดอก เห็ดเผิงป่วยสองดอกนะทุกคน เห็ดเหลืองนะทุกคน เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง พุ่น พุ่นพุ่นจุ่มหนึ่งค่ะ ไปทุกคน ทุกคนเห็ดเหลืองอากลากแค่พุ่นค่ะเห็นไหม ริมน้ำเลยค่ะ ริมตะลิ่งเลยริมตะลิ่งเลยอาจหัวดวนได้พี่พี่ขนาดหนึ่ง เพีย โอ้โห น้อยที่ไหนน้อยที่ไหน อยู่อุปุเลย อุปุเลยนะทุกคน แจ็คเจียวยังมาปิดค่ะ เนี่ยน้ำมันนี่ก็มีนะ นี่อุ้ย โอ้โหพี่ เป็นกิมกิมกันขึ้นมาเลยค่ะ กิมกิมกันขึ้นมาเลยนะทุกคน แถวๆเนี่ยเบิ่งดู กำลังขึ้นมาเป็นแผงๆเลยค่ะ นี่เขาอยู่ข้างทางเลยนะ แม่ขวัญก็เลย ต้องเก็บเอา เบิ่งดูบ่เห็น นี่ตากแดดไรสีจางจ้ะ สีจางบ่เห็น โอ้โห เยอะมากนะทุกคน เป็นไข่ๆอยู่แบบยางเยอะ พี่อะมึงดูมึงจะเบิ่ง โอ้ยเอาแต่ว่าหน่อยอีหลีว่ะ หน่อยโพดค่ะ กำลังกรุบเลยล่ะค่ะแต่ว่าก็หน่อยโพดเนาะ นี่ทุกคน โอ้มึงจะเบิ่ง ไหลลงไป ยังครับลูกครับ โอ้โหโอ้โห เห็นบ่ ยังโอ้โหสวยอ่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยดินเขาจะแก่นๆนะขาเขาก็เลยจะสั่นๆนะทุกคนนะ ขาเขาเลยจะสั่นๆ ตุปุติปินะ กรุบกรุบค่ะเห็ดซุ่มนี่ ตุปุติปินี่กรุบกรุบ หยวงแห้งก็เหยียบเบิ่งดูนี่ซุ่มนี่แก่แล้วนี่ โอ้ย เพี่ย โอ้ยทั้งเหลืองทั้งเพิงนะมันนี่ ได้มาหมดได้มาหมด สวยไม่ธรรมดานะทุกคน หัวดวนลงน้ำไปเลยนะครับตรงเนี้ย โอ้ตรงนั้นเห็ดเพิงวะนั่น
Vilka fina!
Ja, tack. ยังมาหาซิมเห็ดที่แม่นะ โอ้แม่ลืมขนมนะลูก สวยๆ เห็ดอะไร เห็ดไข่มุกใช่ไหม อืมค่ะ เห็ดไข่มุกค่ะ แฝดเห็ดพิษนะทุกคน ยังมีแฟนคลับเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นว่าบ่อยากให้เก็บเห็ดไข่มุกจ้ะ <laughs> เจอเห็ดผึ้งใช่ไหมลูก น่าจะเป็น เห็ดเผิงวะทั้งหมด ว่ามันเห็นหัวตะโมะอยู่ ไม่ใช่ล่ะ เสียมุกก็บบอกแม่ว่าอยู่นี่แม่วะเนี่ย เห็ดเพิงอะ โอ้ย หัวขาด โอ้ย เพิงกำลังน่ากินเลย แม่ขวัญเห็ดหัวขาดคอหล่อ ไข่มุกกัน เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนะทุกคน นางงามเลยนางงามเลยได้อยู่ สวยๆยุ่งกับหาง แมงนะจ๊ะดู โอ้มันจะเบิ่งเห็ดเหลืองแถวนี้ค่ะ พุ่น ขึ้นเป็นไข่ตะเมาะตะแมะขึ้นมาไหม ไข่เห็ดเหลืองมึงดู เต็มเลยเต็มพื้นที่เลยค่ะโพดโพ มันข้างทางนะทุกคน ข้างทางนะหน่อยก็เก็บไป เดี๋ยวมันสิบ่เหลือให้เฮาค่ะ <laughs> เห็ดอื่นเราก็จะไปแกงนะทุกคนเห็ดเหลืองเดี๋ยว ไปรวบรวมขายให้คุณยายข้างบ้านนะ อ่าแม่เฒ่าแม่เฒ่าลิโอนะคะ เดี๋ยวมื้อเจ้า เตรียมตัวแห่ขันหมาก หลานชายมื้อเจ้าเด้อ <laughs> กำลังกรุบเลยนะรุ่นเนี้ย บ้ามเจ้าบุญ โอ้ย ยวงตีนเขาว่านี่กะ เหยียบหัวแน่นอนครับ โอ้ยตะปุติปิตะปุติปิ เลือกเอาเขาว่าสิเหยียบหัวใดหลายเต็มพื้นที่โพด ใช่ข่อยคือคาถาดีแท้ โอ้นี่เห็ดบักนาว ไหน โคนเขาจะเหลืองๆนะ อันนี้เห็ดเหลือง อุปุเลยค่ะ อ๋อ เพิงเขาก็ได้เถ่า เห็ดเพิงเขาก็ได้เถ่าค่ะ ว้า <laughs> ลูกชายข่อยกระตือน อะไรแม่ ลูกชายมีเจ้าของพวก แกงได้นะตัวเนี้ยแต่มีทากนะ มันอึดค่ะช่วงนี้ เอาไปก่อน เดี๋ยว โอ้ยปุ่นปุ่นดอกหนึ่ง ได้ป่ะไม่รู้ ป่วยตายไปก็หลายค่ะ ป่วยตายนะหลายก็ซุ่มซุ่มได้อีก ก็ขาลายค่ะแต่ว่านั่นป่วยแล้ว ดอกนั่นกระเทาใกล้ตายแล้วค่ะได้ดอกนี้ได้ดอกนี้ ขาลายให้กันค่ะไป เพิงดอกนี่เฮ้าโอ้ ตุบปุเลย โอ้ย อวบคือพวกเก็บเลยค่ะ หัวน้อยๆ เอาเห็ดมะนาวนะทุกคน เห็ดมะนาวพี่ พี่พี่น้องมัน มา โอ้ย แม่งกะ แม่งกะมัก ได้อยู่ดอกสนวนสังสินสองดอก ว้าวว้าวว้าวเห็ดเพิ่งนะทุกคน อือหือ ได้ได้ได้ ไก่มากหันคือบ่เห็น เจออะไรน่ารักน่ารักนี่สองดอกจ้ะ ขาลายนะทุกคน นู่นอะไร โอ้โหเห็ด อีกดอก แก่แท้ เพิงขาไล่
จริงเหรอ
อืม
ไหนดู อือหืออุ้ยเป็นจูมเลยเป็นตอเลยเหรอ
อืมสามดอก
อุ้ยได้เห็ดหลวงเยอะด้วย
อืม
อุ้ยเลิศ ผัดใส่ มักก้า
อืม เดี๋ยวไปขายคุณยายข้างบ้าน แม่ขวัญฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กดขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้า